สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับมินิมู
เกิดอะไรขึ้นเอออะไร
ไปดู
<laughs>
เรายังอยู่กันที่ Mini Murrah Farm นะคะกับกิจกรรมของแว่นท็อปเจริญนะคะ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปทำเวิร์กช็อปข้างในกันนะคะ
อ๋อ โอเค
แต่กลัวใช่ดู
มา
ใช้คนใช้เดือนค่ะ
มาดูตรงนี้สิ่งที่น้องเกดเห็นมันคือตรงนี้ค่ะ
<laughs> ไหนคะ
มันของปลอมน้องเกดเนี่ย
ของปลอมค่ะมามาของปลอมจับหน่อยค่ะมามาค่ะทำไมไม่จับล่ะคะ
มาเหอะมาเราข้ามตรงนั้นไปเหอะ
อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราตอนนี้เราจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเข้าไปทำเนยและแพนเค้กค่ะ แต่ก่อนจะไปเราผ่านร้านค้าด้วยก็มีเนี่ยค่ะสาหร่ายพวงองุ่นด้วยนะ
อ๋อเนยแล้วแพนเค้ก อ๋อ
เดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านดีกว่า
อ๋อ มันเป็นสาหร่ายหรือเป็นองุ่นกันแน่ฮะ
สาหร่ายพวงองุ่นฟังออกไหม
ไม่ออกค่ะยังไง หมาม่ากำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ
เท นมมูล่าค่ะ
เราจะทำอะไรกันคะ
ทำเนยค่ะปั่นเนย
มันเนยอะฮะ
จากนั้นนะคะใช้ที่ปั่นปั่นสิบห้านาที ปั่นเรื่อยๆสม่ำเสมอห้ามหยุดนะ
เราทำเป็นเนยได้ ว่าเป็นรูปอะไรก็ได้ โอ้ อ๋อ มันไหมคะเกสฮะ
ขอลองทำบ้าง
สนุกไหมฮะ
no ทำบ้าง
อ่าคนละห้านาทีคนละห้านาที
บ้างมันคนละห้า
แป๊บนึงคนละห้านาที
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทานนม buttermilk ด้วยนะ นมที่ได้มาจากเนย อ่า จะได้เนยคนละหนึ่งกระปุกแล้วก็ได้ทานนมด้วย
โอ้โหนี่เป็นสามัคคีอ่ะคนนึงจับค่ะคนนึงปั่นนะ
เนยตัวนี้เก็บในตู้เย็นได้หนึ่งอาทิตย์นะคะทาขนมปังทาแพนเค้กทานได้เลยนะ
เอาคนนึงจับคนนึงปั่นไหมฮะเหมือนบ้านนู้นอ่ะ แล้วตีแล้วมันจะได้อะไรครับหมามาฮะ
เนยเค็มนะ
ตีแล้วมันก็จะเป็นเนยเลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่
เก็บในตู้เย็นได้หนึ่งอาทิตย์
มันให้มันตั้งยอดค่ะตั้งยอด
โอ้มันต้องใช้สี่มือนะฮะคนหนึ่งมืออุ้ยโอ้โหกระเด็นนะ
<laughs>
อ่าตาน้องกายบ้างแล้วเหรอคะ
นะคะถ้ายังปั่นง่ายอยู่แสดงว่ายังไม่เริ่มเป็น
ทำไมมันใช้มือซ้ายอ่ะ
กายครับ
เนยนะคะ ถ้าเขาเริ่มปั่นยาก
ซ้ายเหรอฮะโอ้กายถนัดซ้ายฮะ
เราต้องปั่นให้แยกน้ำแยกเนื้อเป็นสองชั้นเลยเรา
โอ้ นี่มันคือนมอะไรครับหมามาฮะ
เก็บได้ง่ายเลยนะ
นมควาย
นมควายเหรอฮะจริงเหรอฮะ
ใช่ จะบอกว่าควายสายพันธุ์มูล่าเนี่ยเขามีวิตามินและแคลเซียมสูงนะคะทางฝั่งยุโรปพวกเอ่ออิตาลีอะไรเงี้ยเขาชอบเลี้ยงกัน
อ่า โอ้เหรอฮะ
เพราะว่าเหมาะกับเอามาทำชีสมาก
วันนี้เด็กๆจะได้ดื่มนม
กินแล้วไฮโซนะฮะเหมือนมาจากอิตาลีฮะ
ๆใช่ ไม่ <laughs> ทำชีสทำโยเกิร์ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้คุณค่าสูง เพราะฉะนั้น
อืม
เด็กๆช่วงนี้ถ้าทานนมควายได้ก็จะดีมากค่ะ แต่มาม่าว่ามันหาทานยากเนาะ
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นนมวัวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ของม้าเป็นเนยแล้ว
เอามาเป็นเนยแล้วเหรอฮะ
มาดูสิป๊าป๊า
ยังไม่มีใครได้เลยนะคะ
กายจับกระป๋องหน่อย
ยิ่งกระเด็นยิ่งดีนะ
จับกระป๋อง
แต่ห้ามหกหมดโถนะ ยิ่งกระเด็นยิ่งดีแต่ห้ามหกหมดโถนะ จะไม่ได้เนยนะ
จับหน่อยมันหายลูก
ปั่นเรื่อยๆเลย
มันได้แล้วค่ะ มาดู
เหรอฮะ
นี่
โอ้ เหมือนวิปครีมมากกว่าฮะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ
ยังไม่ได้เอ้า
ยังไม่ได้เนื้อเลย
ต้องปั่นอีกนะฮะ
ต้องให้มีน้ำออกมาเลยนะคะ จะได้เนยหนึ่งก้อน
มันใช้พลังงานเยอะมากเลยนะคะ
กายนิดนึง
ก้อนเลยนะคะ
ว่าไงว่ายังคะสาว ลองทางใส่ดูได้จับโถให้หน่อย
ตกลงตกลงกันเสร็จวันนี้ไหมครับหมาม่าค่ะ
นั่นดิ
มาม่าจับโถป๊าป๊าจับโถให้หน่อย
หรือว่าพรุ่งนี้ฮะ อ่าเป็นไงฮะ
เขาบอกได้แล้วมันจะมีน้ำออกมาค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋ออย่างนี้อย่างนี้เหรอคะ อ๋อ อ๋อแยกน้ำออกมาเหรอฮะ
ใช่
ของหนูนี่
แล้วแล้วจะยังไงคะ
แล้วเราก็เอาครีมเทใส่นี่ค่ะ
โอ้นี่ค่ะโอ
เฮ้ยหนูเริ่ม้เละแล้วอ่ะ
อ่าอันนี้ได้ยังครับเนี่ยของน้องเคส
ยัง
ยังค่ะแปลว่ามันต้องเค็มๆที่มือน้องกายแน่เลย
ไม่ใช่
นะใช่
ที่มือม้านั่นแหละ
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะโอ
ค่ะ
้
เป็นเนยนะคะ เขาบอกว่าเป็นเนยเค็มเพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บได้หนึ่งอาทิตย์ด้วยค่ะเอาไว้ทาขนมปังกิน
มาม่าลองชิมหน่อยค่ะมาม่าค่ะ ชิมให้หน่อยค่ะอ่ะ ป้ายเลยเหรอคะ
ฮะ
มันจะมีความเค็มนะฮะอยู่ตรงนี้จากนิ้วเธอเนี่ยฮะ
ของหนู
อะไรฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเหรอฮะ อ่ะดื่มนมควายด้วยค่ะมาม่าค่ะ
กาย
เป็นไงฮะ อร่อยไหม
หนูได้แล้ว
มาม่าชิมแล้วมาม่าชิมแล้ว มีเชลแคลเซียมสูงอ่ะมาม่าอย่าทำได้กันนะมาม่ากินเข้าไปมาม่าอย่า
ได้ ได้แล้วป๊าป๊า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมาม่าชิมนมควายก่อน
ป๊าป๊าเจ๊เสร็จแล้ว
น้ำยังไม่ล้นเลยมาม่าอย่าขี้โกงอย่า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 
ป๊าป๊า
กินเข้าไป อย่าขี้โกงขอร้อง
เจ๊เสร็จแล้วป๊าเจ๊เสร็จแล้ว
แก้วแก้วแก้วเป็นไง
เจ๊ไอ้ป๊า
ค่ะ
ป๊าเจ๊เสร็จแล้ว
มัน มันจะเค็มๆนิดนึงเค็ม
อาเจ๊เสร็จแล้วค่ะอ๋อ
ค่ะแล้วก็เท
อ๋ออาดื่มนมควายด้วยนะ เจ๊ใส่หน้า อ่าตอนนี้กิจกรรมอะไรคะเกส
เลยนะคะ
กิจกรรมอะไรคะ
ทำแพนเค้ก
ทำแพนเค้กนะคะโอ
อ่าหลัง้จากการใช้ครีมปั่นนะคะปั่นเรื่อยๆสม่ำเสมอสิบห้านาที
เริ่มวาดเลยนะคะ โอ้โห เริ่มวาดเลยนะคะ มาม่าค่ะมาม่ามาม่าอย่าสวยเกินไปนะคะมาม่าค่ะ
สิบห้า
ๆมาม่าสวยอยู่แล้ว
ปั่นจนกว่าจะแยกน้ำเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ
มาม่าสวยอยู่แล้ว โอ้ นี่ตั้งใจจะวาดเป็นรูปอะไรครับเกส
เราจะได้เนื้อเนยหนึ่งก้อนแล้วก็
หัวใจ
buttermilk
หัวใจส่วนมาม่าตั้งใจเป็นรูปอะไรครับ
นี่อะไรครับกายรูปอะไรบอกสิ
ฮะรูปอะไรครับ
เจ้าพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ค่ะเขาบอกว่าเอาขวดนี้ทำเสร็จแล้วใช่ปะให้มันขึ้นฟองอากาศก่อน
พระอาทิตย์อ๋อคนหนึ่งหัวใจคนหนึ่งพระอาทิตย์นะฮะ
แล้วค่อยเติมซอสสีนี้นะคะ
อ๋อโอเค
เริ่มฟองแล้วค่ะ
ให้มันสุกก่อนนะฮะ
เท ตักใส่
ตอนนี้อ่ะตอนนี้แม่แอนนะคะแม่แอน
ว่าเท
แม่แอนเริ่มใส่ไส้แล้วเหรอคะหมาม่าค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนน้องเกสค่ะน้องเกส โอ้น้องเกสค่ะ
ไม่ใช่ไส้ป๊าป๊าเติม
อ่าไม่ใช่ไส้
เทพื้นเทพื้น
อ๋อเทพื้นเหรอฮะ โอ้ เดี๋ยว ใครเชียร์น้องเกสนะฮะกดเบอร์หนึ่งค่ะกดเบอร์หนึ่งค่ะส่วนใครเชียร์ น้องกายกับแม่แอนนะฮะกดเบอร์สองนะฮะ ใส่เลยใส่เลย หมาม้าทำไมมันไม่ลงเหลือร่องรอยอะไรอย่างนี้เลยครับนะหมาม้าตั้งใจผิดพลาดหรือเปล่าครับ
มัน เขาโชว์อีกด้านหนึ่งค่ะ
อ๋อเขาโชว์อีกด้านหนึ่งเหรอฮะ
ใช่เขาไม่ได้โชว์ด้านนี้
เฮ้ยหมาม้าจับเจ๊งครับจับเจ๊งจับเจ๊งเปล่า ฮะ อ่า
รอเดี๋ยวรอให้อากาศมันปูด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 ทั่วแผ่นแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกกลับด้าน
อ๋อ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง
แก้มแดงแดง
แต่งตัวจะเป็น
ตัวทาแป้ง มาส่งยิ้มให้คุณหน
ส่งยิ้มให้คุณหนู
ู
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยหมาม้าทำอะไรครับหมาม้าครับ
พริกค่ะเผ็ดเผ็ด
พริกเอาไม่ใช่ค่ะ โอ้โห
นี่
นี่มันพระอาทิตย์หรือว่าหรือว่าอะไรคะเนี่ย
พระอาทิตย์ค่ะแล้วมันก็มีแสงแบบเปล่งออกมาออร่าออร่า
หมาว่ามันเหมือนดอกไม้มากกว่า
ความได้ยังอ่ะได้แล้ว รอแป๊บนึงแต่แตะแตะรอ
เอ๊ะใส่ไปน้อยเกินไปเปล่าวะ อ่าพลิกเลยค่ะ
เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง พลิกเลยกันนะ
พลิกเลยพลิกเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ปังอ่ะเอานี่หัวใจอ่ะ ใครว่าของใครสวยแล้วฮะนี่เบอร์หนึ่งอ่ะน้องเกณฑ์ขอคะแนนด่วน พูดมาเลยขอคะแนน
ขอคะแนน ถ้าเกิดใครชอบของหนูนะคะหนึ่งพัน
กดหนึ่งนะฮะ
กดเบอร์หนึ่งกดเบอร์หนึ่งเยอะๆนะไม่ต้องไปกดเบอร์สอง
เอาเบอร์สองขอคะแนนอ่ะ
เบอร์สองเยอะ
นะ
เยอะ เยอะกว่าเบอร์หนึ่ง
นะ อ่าเป็นไง
นี่วิธีทำแพนเค้ก
อันนี้ขี้โกงอ่ะทำสองคน
วิธีทำแพนเค้กให้อร่อยคือทำไงว่าทำให้มันเต็มกระทะจะได้ได้กินเยอะๆค่ะ
อ๋อ ไอ้นี่แบบออกแนวงกๆนะฮะนะ อ่ะน้องเกดทำอีกไหมฮะทำได้หลายอันนะฮะ ทำอีกทำอีกทำอีกทำรูปอะไรคะ รูปอะไร น้องเกดกำลังทำเป็นรูปอะไรเนาะ ทำเป็นโบแน่เลยใช่หรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
เอาถูกต้องนะฮะอ่ารอ
ทำเป็นจุดจุด
มาม่าทำอีกครับมาม่าค่ะ
ทำอะไรอะคะ
ทำอีกได้ไหมคะ ทำเป็นรูปอะไรเขาวาดกันเต็มจานเลยครับมาม่า
อ่า
นี่น้องเกดเขาเริ่มโบแล้วค่ะ
นี่ป๊าป๊าตักได้นะตักออกเขาใส่กล่อง
แต่ว่า ดูฝั่งนู้น
ตัดอ๋อใส่ใส่กล่องนะ
แต่ว่าดูฝั่งนู้นสักก่อนและใส่หัวใจ
โอ้ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นนี่กลัวไม่คุ้มค่ะเต็มเลยค่ะ
ที่มันเล็ก
อ่า โอ้น้องเกดค่ะตอนนี้ค่ะ
นี่ป๊าป๊า
เริ่มโบแล้วค่ะโอ้ของหมาม้านี่เป็นรูปอะไรคะ
อมยิ้มอมยิ้ม
อมยิ้มเหรอคะอ๋อ นี่ค่ะตอนนี้ทีมเบอร์สองอ่ะรู้สึกผิดพลาดกลยุทธ์นิดหน่อยฮะ
แป้งไม่พอค่ะพอแล้วพอแล้ว
แป้งไม่พอค่ะทำไงคะ
ขอยืมค่ะแก
ขอยืมของเกสค่ะเกสให้ยืมไหมฮะเกสไม่ให้ยืมอีกเกสเกสกลัวคู่แข่งสวยกว่าให้ให้เขาไปเถอะของเราเหลือเยอะลูก ของเราเหลือเยอะให้เขาไปเถอะนะ
แต่หนูจะทำอีกหนูจะทำ
ฮะ
ไม่มี
อีก
เดี๋ยว
เวลาแล้วลูก
เดี๋ยวให้ให้คะแนนมีน้ำใจค่ะโอเคไหมอ่าให้ให้อ่ะยอมค่ะยอมค่ะอ่ะโอ้ นี่นอกจากหน้าตาจะสวยแล้วเนี่ยนะคะฟันยังเหยินด้วยอ่ะ มีน้ำใจด้วยอ่ะโอ้สวยงามนะ อืม อันนี้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเก็บเลยลูกอ่า
โอเค
อ่าขึ้นไปเก็บเลย พี่เกดถูกข้างอ่ะเกดฮะ อ่าโอเค ทีมนี้ยืมของคนอื่นตัดคะแนนเนี่ยอ่าถึงจะสวยกว่าตัดคะแนนเนี่ย
ปุดปุดสาม
ใช้วัตถุดิบเปลือง
วาดอะไรต่อดี
ว่าอะไรต่อดียังเอาอีกนะฮะอ่ะ
หมดแล้วลูกเกสหมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลา
เอาอีกค่ะยังยังยังไม่พอแต่ใจอ่ะยังไม่พอแก่ใจอ่ะ รูปอะไรเนาะ
ได้ยัง
ต้องเป็นรูป ดอกไม้หรือเปล่าคะ ใช่ป่ะคะ มีก้านไหมคะมีก้านไหมคะ โอ้มีก้านด้วยเหรอฮะโอ้ โอ้มันมีความสนุกตรงนี้นี่เองค่ะ อืม ตอนนี้ทีมเบอร์สองก็ได้แล้วค่ะทีมเบอร์สองเป็นไงฮะ
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้
ของหนูก็จะหมด
หมดแล้วค่ะ ไปยืมของมามากลับมาบ้างค่ะ
นี่เรา
มาม่าเขาบอกมาม่าไม่มีทำไงดีฮะ เขาหมดกันหมดเลยอ่ะไม่หมดไม่ยอมกลับบ้านกันนะฮะเนี่ย ต้องใช้สอยยังประหยัดนะฮะ เกสขา
นี่ป๊าป๊า
อุ้ยอะไรฮะเนี่ย
วาดรูปเอง
อมยิ้มค่ะ lollipop lollipop
โลลิปป๊อปเหรอ
เราลิป๊อป
อ่าใครว่าสวยนะกดเบอร์สองค่ะเออเจ๊ไ
ควันขึ้นควันขึ้น
มันขึ้นพอไหมสรุป
พอแล้ว
ยังมีตรงใบไม้อีกนะฮะเนี่ยฮะ
ป๊าเรามาชิมกันเลยไหม
ไหนลองชิมไหมคะหมาม่าค่ะ
อ้าว
กำลังหิวเลยค่ะ มีมีให้ดิฟด้วยเหรอฮะ
ใช่มีน้ำผึ้งกับมี
อ๋อน้ำผึ้ง
ลิปป๊อป
ดูของน้องเกรซก่อนเสร็จไหมฮะพอดีไหมฮะ
อ้าวโบโบ
โอ้ โอ้โบโบไหมไหมฮะไหมไหมฮะ
ถ้านั้นหนูกินแทนโลลิปป๊อปแล้วกัน
พลิกอีกด้านก่อนพลิกด้านก่อน พลิกปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้ก็สวยงามนะฮะ
อยากทำใหม่
อ่ะป๊าป๊ามา
อ่าชิมค่ะเป็นไงฮะ
ขอเทน้ำผึ้งก่อน
มาแล้วค่ะชิมได้เลยค่ะ โอ้โหอร่อยมากเลยค่ะ
ยัง
ยังอ่ะอ๋อ จิ้มเลยนะฮะ จิ้มค่ะ
หนูหนูไม่กินอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
โอ้ มันร้อนๆเลยนะต้องกินตอนร้อนๆเนี่ยนะฮะ
ร้อนร้อน เอาอันนี้กายอันนั้นร้อนเกินสำหรับกาย
ให้น้องกายกินบ้างค่ะจิ้มหน่อยดิ
เหรอ
ไม่จิ้มเหรอ
กายไม่ชอบจิ้ม ร้อน
ร้อน
ปะ
เสร็จยัง
จะแล้ว
หมดเวลาแล้วเร็วอืม
ขึ้นมาแป้งมันหมูนะ
แล้วค่ะไปเลย
นี
เอาดอกไม้ขาดกันมาม่าค่ะ
่
ตัดคะแนนเบอร์สองนะฮะเอา
ไปเลยยอมแพ้ให้อ่ะ
ยอมแพ้ให้โอ้
เราก็เกรงใจเขาต้องใช้ห้องก็ต้องไปปะ
ขาดเลยค่ะ อ่ะแต่มันหมดเวลาพอดีนะคะที่ทำทำเกินไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
bye bye เลยฮะใครอยากได้เส้นฝีมือมาที่มินิมูล่าร์ ฟาร์มนะ
ใช่ค่ะไป
ค่ะ bye bye ค่ะ
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย